โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม เจ อาร์ ですอีกเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ตามปกคลิปเลยผมจะมาทำการสอนการใช้ skill ที่มีชื่อว่า double touch นะครับโอเค อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะมา พาดูพามาดูครับผมนักเตะที่มี skill นี้นะครับ ก็คือเมสซี่แล้วหนึ่งนะครับผมที่มี skill นี้ที่ผมมีในทีมนะ โอเค นี่ครับผม อันแรกเลย skill ชื่อว่า double touch นะครับโอเค แล้วก็นี่นะครับผม ที่ผมมีนะก็จะมีเอ็มบัปเป้ มีเนมาร์มีฟิลโฟเดนตัวนี้นะครับ วานบิสซาก้าแล้วก็เดวี่นะครับผม ที่มี skill อ่า double touch นะ โอเค ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับผมและสอนนะครับผมว่าทำยังไงนะครับ ผมจะมาทำการซ้อมกับบอทนะครับผมเพื่อ มันจะได้ง่ายๆครับผม อธิบายได้ง่ายๆด้วย โอเค อ่ะเป็นแอคแท็กแล้วกัน โอเคมาแล้วครับโอเค อ่าเอาเป็นใครดีล่ะ เป็นเนม่าแล้วกันนะครับผมว่าเนม่าทำ smooth สุดละท่านี้ อ่ะผมจะลองทำให้ดูก่อนนะครับผมโอเค นี่ครับผม skill double touch จะทำอย่างนี้นะครับนี่ โอเคอย่างแรกเลยนะครับผม เราต้องหันหน้า ปุ่ม control เนี่ยปุ่มนี้นะครับผม เราต้องหันหน้าไปทางที่นักเตะที่หันอยู่นะครับก็คือเคลื่อนไปทางอ่ะเนี่ยสมมติว่านักเตะมันหันไปทางด้านประตูใช่ไหมแล้วก็เนี่ยหันหน้าไปทางหันทางไปทาง ด้านประตูนะครับโอเค แล้วกดปุ่ม dash นะครับ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ skill double touch นะครับก็ทำง่ายนิดเดียวนะครับคือข้อดีของ skill เนี้ยคือถ้าทำติดและอ่าจะทำให้คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้เนี่ย อ่าเวอร์ไปเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่า หลุดเลยนะครับผม ข้อดีนะ แต่ข้อเสียก็คืออ่า skill เนี้ยถ้าทำพลาดนะครับผมก็ เกมรุกเราจะพังเลยนะครับเพราะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะได้บอลกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะครับ skill เนี้ย ผมเองก็ยังไม่ชำนาญของชำนาญชำนาญ skill นี้เท่าไหร่นะครับ โอเคมา วิ่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับผม skill double touch นะโอเคทำง่ายมากเลยนะครับ คือ skill เนี้ยก็ เอาว่าตามตรงแล้วก็ ค่อนข้างแบบโกงเลยนะครับผมของ skill ทั้งหมดเนี่ยนะ คือมันหลบได้นะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่เหมือน skill อื่นนะครับ skill อื่นก็ ค่อนข้างแบบหลบแต่ได้แต่แบบไม่หลุดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ skill เนี้ยถ้าทำติดนะคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ย ถ้าทำให้ตรงจังหวะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย โอ้อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะลอง ลองให้เป็นตัวอื่นลองทำดูดีกว่า ก็เป็นฟิลโฟเดนแล้วกัน เนี่ยครับผม นักเตะหันหน้าไปทางด้านขวาของผู้เล่นนะครับ แล้วก็เนี่ย กดปุ่ม dash นะครับผม ปุ่มนี้ พร้อมกับปุ่มที่ control นักเตะนะครับผม ไปทางที่นักเตะหันหน้าอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็แตะหนึ่ง อย่าอ่านปุ่ม ปุ่มมาหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ครับ ก็คือปุ่ม dash กับปุ่ม control เนี่ยพร้อมกัน โอเค นี่ครับผม อ่า เรา อาจะมาทำการซ้อมกับบอทดูก่อนนะครับว่า โอเค มันจะเป็นยังไง อ่ะ ลองเป็น นี่มาทำแล้วกัน อ่ะ นี่ครับผม ถ้านักเตะเนี่ยหรือฝ่ายตรงข้ามเขาดักได้เนี่ย ค่อนข้างแบบอย่าทำบ่อยนะครับ ถ้าทำ ถ้า ถ้านักเตะฝั่งตรงข้ามเขาดักได้คือค่อนข้างเล่นยากนะสำหรับ skill นี้คือเล่นไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับผม เนี่ยครับผม นี่ครับ โอเค นี่ แล้วก็ตึ๊บ โอ้ ไม่ติดนะครับ โอเค เอาใหม่ ก็ยิงไปได้เลยนะครับ แต่ก็ทางที่ดีก็ให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามหน่อยนะครับ ถ้าทำติดบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไงล่ะ คือผมเจอมาบ่อยนะ เขาแบบจะค่อนข้างแบบเหมือนกับว่าเล่น skill หรอวะเนี่ย แล้วก็ทำการเล่นถ่วงนะครับผม หรือสไลด์อะครับผม โอเค เอาใหม่มาใหม่ ก็ให้เนม่าใหม่นะครับ แล้วกันนะครับ โอเค โอเค เราต้องรอนักเตะเข้าบอลนะครับผม เนี่ย ถ้าท่านนักเตะไม่เข้าบอลเนี่ย อย่าทำเด็ดขาดนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับผม ถ้าทำไม่ได้นะ คือจะเสียบอลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทำไม่ติดนะ โอเค ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เนี่ย โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสอนใช้ skill double touch นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็อยากให้ลองไปซ้อมกันดูนะครับผม สำหรับ skill นี้ก็ทำง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ